ครับในวัตถุประสงค์นะครับเราเพื่อที่จะ พัฒนาผู้ประกอบการหน้าใหม่นะครับแล้วก็เรียกเขาเรียกว่าเรียกความสามารถของผู้ประกอบการแล้วก็นิสิตนักศึกษา ว่ามีแนวความคิดในเรื่องของการพัฒนาอาหารและเครื่องดื่มใหม่ๆได้อย่างไรและก็สามารถผลักดันให้เกิดเป็นจริงในเชิงธุรกิจได้อย่างไรซึ่งจะเป็นโอกาสของผู้ประกอบการและนักศึกษาที่จะได้มีกิจการเป็นของตัวเองหลังจากที่ ประกวดแล้วเราก็สามารถต่อยอดไปในเชิงพาณิชย์ได้โดยที่ทางทีมนะครับทางโครงการก็จะสอนในเรื่องของการตลาดให้ด้วยเช่นกันหลังจากที่ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับรางวัลแล้วครับ
สำหรับปัจจุบันนี้ค่ะเทรนด์นวัตกรรมอาหารมันมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนบ้างคะ
ครับแน่นอนว่าเรามักจะพูดถึง Future Food และ Functional Food นะครับแต่เทรนด์ที่มาปัจจุบันก็คือในเรื่องของ Plant Based Protein นะครับแล้วก็หรือในเรื่องของ Insect Based Protein หรือบางท่านอาจจะเรียกว่า Bug Based Protein นะครับ รวมถึงอาหารต่างๆที่เสริม Probiotic ก็มาแรงเช่นกันดังนั้นในการพัฒนาอาหารเราจะทำแค่อาหารปกติเหมือนสมัยก่อนไม่ได้แค่อร่อยไม่ได้จะต้องมี คุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งในการ บำรุงร่างกายหรือ บรรเทาอาการป่วยไข้ของเรากับณปัจจุบันครับ
อย่างในสมัยที่เทรนด์สุขภาพกำลังมาเนี่ยค่ะการสร้างมูลค่าของตัวสินค้าที่เป็นนวัตกรรมพวกเนี้ยค่ะมันมีการสร้างมูลค่าเพิ่มมากน้อยแค่ไหน
ครับแน่นอนว่าอาหาร ฟังก์ชันที่เสริมนวัตกรรมนะครับ ก็จะ ถ้าพูดถึงราคาขายก็จะขายได้ราคาสูงกว่าอาหารปกติ จะเห็นว่าคนเรา คำนึงถึง ในเรื่องของสุขภาพมากขึ้น หรืออย่างน้อยที่สุด คนปัจจุบันเนี่ยมีน้ำหนักสูงขึ้น น้ำหนักก็คืออ้วนขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยที่จะทำให้เกิดการขายได้ก็คืออาหารที่สามารถ เพิ่ม activity ของร่างกาย และก็ลดการดูดซึมไขมัน ต่างๆ พวกนี้ครับ ก็จะเป็นเทรนด์ที่มาแรงเช่นกัน ก็คืออาหารเพื่อสุขภาพนั่นเอง นอกจากนี้คนไทยเป็นโรคเยอะที่สุดก็คือโรค ที่ไม่เกี่ยวกับเชื้อโรคหรือเขาเรียกว่าโรค NCD นั่นเอง ซึ่งอันนี้ครับเราจะต้องรักษาด้วยอาหารไม่ใช่ยา การกินอาหารที่จะไปช่วยซับไขมัน จะไปกินอาหารที่ลดไขมันในหลอดเลือด ลดไขมันพอกตับ รวมถึงในเรื่องของโรคกระเพาะต่างๆ ก็จะเป็นอาหารเขาเรียกว่า รับประทานอาหารเป็นยา ก็จะเป็นเทรนด์ที่มาแรงในปัจจุบันสำหรับคนไทยนะครับ
อย่างการประกวดอะค่ะเห็นมีรางวัลที่ได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลอะไรไปอันนี้ก็คือว่าทางววก็คือมีหลักในการพิจารณารางวัลที่ชนะเลิศยังไงบ้างอะ
ครับ หลักการแรกเลย 1 มีความแปลกใหม่ไหมนะครับ สองก็คือนอกจาก ปัจจัยพื้นฐานก็คือมีรสชาติดีแล้วนะครับ รสชาติดีแล้วเนี่ยต้องมาก่อนเพื่อนเลย สองก็คือ สามารถเขาเรียกว่ามีความสามารถเขาเรียกมีความแปลกใหม่ จากตลาดทั่วๆไปหรือไม่ ข้อ3สามารถมีฟังก์ชันอะไรหรือเปล่าที่เสริมเข้าไปจากอาหารปกติ 4 ได้รับมาตรฐานหรือไม่กระบวนการผลิตเนี้ยครับเป็นมาตรฐานหรือไม่ก็คือสามารถขึ้นทะเบียนในการทำเขาเรียกว่า กับอย.อย่างตัวอย่างเช่นอย.หรือ FDA ต่างประเทศก็ตามนะครับ สามารถขึ้นทะเบียนได้หรือไม่ นั่นก็คืออาหารนั้นมีมาตรฐานหรือไม่นั่นเอง ก็จะทำให้ถ้ามีครบประมาณ4อันเนี้ยครับก็จะได้รางวัลเนื่องจากว่าการที่ได้รางวัลแล้วเนี่ยก็นั่นหมายความว่าถ้าครบทั้ง4ประการเนี่ยก็จะทำให้ ไปเกิดการผลิตและขายเชิงพาณิชย์ ได้อย่างง่ายดายไม่ยากเย็นนะครับ
โอเคค่ะก็คือสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ฝากเชิญชวนนะคะสำหรับนิสิตนักศึกษาหรือผู้ประกอบการที่ต้องการจะส่งผลงานเข้าประกวดอะค่ะก็คือสามารถส่งผลงานได้ที่ช่องทางไหนถึงเมื่อไหร่ยังไง
ครับก็อยากเชิญชวนนิสิตนักศึกษา โดยเฉพาะนิสิตนักศึกษาที่มีแนวความคิดใหม่ๆเชื่อมั่นว่า น้องๆมีอยู่แล้ว ในเรื่องของแนวความคิดในเรื่องของ innovation ต่างๆนะครับ รวมถึงผู้ประกอบการหน้าใหม่ ซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่จะนำแนวความคิดของตัวเองทำให้เกิดผลเชิงประจักษ์นะครับ ก็เชิญชวนเข้ามาสมัครโดยที่เข้ามาที่เว็บไซต์ FI Asia นะครับ ก็จะสามารถเขาจะมีช่องทางให้สมัครได้ ก็รีบๆมาสมัคร แล้ว หลังจากที่ ท่าน สมัครแล้วเนี่ยติดปัญหาอะไร เรายังมี consult ที่เป็นนักวิจัย หลักของหน่วยงานต่างๆ เราจะสามารถ เช่นมหาวิทยาลัยในพื้นที่ก็ได้ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็อย่างหน่วยงานวิจัยต่างๆ ก็มีเยอะ ก็สามารถ ปรึกษาพี่เลี้ยงได้ด้วยที่อยู่ในเครือข่ายเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อประกวดแล้วเนี่ยครับก็มีโอกาส ที่จะพัฒนาเป็นผู้ประกอบการ